สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอเครื่องรางของขลังจากประเทศจีน ที่ใครที่ได้ไปท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นจีนฮ่องกงหรือว่าไต้หวันนั้น จะต้องซื้อกลับมาบูชาทุกครั้งไป เพราะเนื่องจากจะเป็นของที่เป็นสิริมงคลแล้ว ยังเป็นเครื่องประดับได้อีกด้วยครับ นั่นก็คือกำไลปี่เซี๊ยะนั่นเองครับ ปี่เซี๊ยะนั้นเป็นสัตว์มงคลในตำนานที่ฮิตฮอตมากในโซนเอเชียตะวันออก โดยเฉพาะในหมู่ของพ่อค้าแม่ขาย เนื่องจากความเชื่อที่ว่าปี่เซี๊ยะนั้นเป็นสัตว์เทพเรียกทรัพย์ ทั้งยังเสริมฮวงจุ้ยให้กับผู้ที่บูชาได้อีกด้วย สำหรับปี่เซี๊ยะนั้นนะครับเป็นสัตว์ในตำนานความเชื่อของชาวจีน มีลักษณะเป็นสัตว์สี่เท้า มีหน้า หัว ขาคล้ายกับสิงโต มีหลังคล้ายกับปลา และส่วนหางคล้ายกับแมว บางก็ว่าส่วนหัวนั้นคล้ายกับมังกรครับ เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยป้องกันภัยจากภูตผีปีศาจและสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ปี่เซี๊ยะนั้นเป็นสัตว์ในตำนานแต่จะถูกเรียกให้แตกต่างกันตามเพศ ตัวผู้นั้นจะถูกเรียกว่าปี่ ส่วนตัวเมียนั้นจะถูกเรียกว่าเซียะ นอกจากนี้นะครับ บางพื้นที่ของจีนจะเรียกปี่เซียะว่าเทียนลู่ ซึ่งแปลว่ากวางจากสวรรค์อีกด้วย เชื่อกันว่าปี่เซียะนั้นเป็นลูกตัวที่เก้าของมังกรสวรรค์ กินเก่งและไม่มีรูทวาร ในอดีตปี่เซียะถูกนำมาประดับเป็นธงในการสงคราม สมัยราชวงศ์โจว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ การปกป้องคุ้มภัย และการนำมาซึ่งชัยชนะครับ แต่ในการปัจจุบันปี่เซียะนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการคุ้มครองทรัพย์สินให้กับผู้ที่บูชากำไลปี่เซียะของร้าน Warantorn เรานั้นนะครับ สร้างจากทองเหลืองและแร่เหล็กน้ำพี นับเป็นของมงคลที่คู่ควรแก่การบูชาเป็นอย่างยิ่งครับ เนื่องจากเราได้ใช้วัสดุที่มีความอาถรรพ์และศักดิ์สิทธิ์ เสริมด้วยด้ายที่แสดงออกถึงความมงคล สามารถสวมใส่พกพาไว้ที่ข้อมือได้ เพื่อช่วยเสริมพุทธคุณด้านเรียกทรัพย์รับโชค ป้องกันภัยจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะบูชากำไลปี่เซียะของร้านเรา ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ และหากว่าท่านมีข้อสงสัยอยากจะพูดคุยปรึกษากับเรา ก็สามารถทำได้โดยการติดต่อเราผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรรครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ